โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็จะมารีวิวนะฮะการสอบ Certificate ของ tryhackme ตัวใหม่นะครับ ล่าสุดเลยที่ออกมา ก็อาจจะเดือนกว่าๆมั้งผมเพิ่งมาสอบเมื่อเร็วๆนี่นะครับ ก็ มันเป็น cert ที่สำหรับ beginner เลยนะ แนะนำนะครับว่าเป็น beginner นี่อาจจะลองสอบดูก็ได้ คือจุดประสงค์นั้นคือจริงๆไม่ได้สอบนะไม่ได้อยากสอบเท่าไหร่นะครับ พอดีว่า รุ่นน้องในบริษัทนะครับเขาส่งลิงก์มาเห็นโพสต์ว่า คนที่มี cert OSCP เนี่ยสามารถทำเรื่องขอสอบ cert PT1 ของ tryhackme ฟรีได้ มันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ละแต่มี OSCP คือหนึ่งในนั้น OSCP ไม่เกินเท่าไหร่1ปีหรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้กี่เดือนจำไม่ได้ละมันมีบอกอยู่นั่นแหละครับ ก็ผมก็เลยส่งเรื่องไปใน Google Form เขาจะมี Google Form ให้กรอกแล้วก็ส่งเรื่องไป ทีนี้ก็ รอประมาณ3-4 วันมั้งมันก็จะเป็นส่งมาว่าเออโอเคนั้นผ่านแล้ว แต่เมลที่ใช้กรอกอะต้องเป็นเมลเดียวกับ OSCP นะครับที่สอบ คือผมมันมี Account tryhackme อันเก่าแล้ว ผมใช้ไม่ได้นะ ผมต้องสมัครอันใหม่คืออีเมลให้ตรงกันอะไรเงี้ยครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับcertificate ตัวนี้นะครับ เหตุผลในการสอบก็คือสำหรับมันเป็น cert น้องใหม่อะที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้คำนี้นะ ผมเป็น pentester มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ยากเลยอะไรเงี้ยครับในการทำก็ถามว่าใครควรสอบ แนะนำเป็นระดับแบบ entire level เลยครับ level แบบ beginner อะไรก็ได้อะไรเงี้ยคือไม่ใช่แบบว่ารู้นิดหน่อยแล้วสอบนะครับ คือเรียนเรียนให้รู้ตามโมดูลให้เล่นหลาย ๆ อย่าง อาจจะเล่น Hack the Box ให้เล่น tryhackme หลาย ๆ หมวด ให้รู้ให้เข้าเส้นในหลาย ๆ เรื่องก่อนนะครับแล้วค่อยๆมาสอบกันอะไรอย่างนี้ ก็หลัก ๆ ก็คือโครงสร้างในการสอบนะครับ หัวข้อจะมีเป็น progress เนาะ ก็จะมีtopic ต่าง ๆ นะ หลัก ๆ คือ ตัวนี้เลยครับ recommend learning นะครับ มันจะเป็นโมดูลนะครับที่ให้ access ในการเรียนนะ คือผมคิดว่าถึงคุณ ท่านผู้ชมที่ซื้อเหมือนกันนะ ถ้าจะสอบนะ ก็จะได้สิทธิ์ในการเข้า access โมดูลพวกนี้ฟรีเลย ผมก็ได้เหมือนกันนะครับ คือเขาให้เออจริงๆ คนที่มี OSCP แล้วอีก cert อื่นๆนะที่เอาไปเคลมเขาให้สอบก่อน 31 สิงหานะครับ ผมมาสอบมาแล้ว มันก็จะมีโมดูลแนะนำตามนี้นะครับผม อันเนี้ยคือผมสารภาพไปนะว่าผมไม่ได้เรียนเลย คือผมไปอ่านบล็อกของพี่ตะ แล้วก็พี่คนหนึ่งที่อยู่Extreme IT เนี่ยที่เขาสอบกันนะครับ เขาบอกว่า ให้ดูโมดูลนี้ด้วยคือ Writing Pentest Report นะฮะ เพราะว่ามันตรวจด้วย AI นะครับ Report เดี๋ยวมาเกริ่นให้ฟัง ผมมาคลิกไปดูคร่าวๆคอนเซ็ปต์ว่ามันขาดอะไรบ้างอะไรเงี้ย คือพอจำๆมานะครับ ก็สำหรับ มือใหม่นะครับที่อยากสอบอยากหาความรู้ก็แนะนำให้เรียนโมดูลพวกนี้ให้ครบนะครับ จะได้มีความรู้อะไรอย่างนี้ครับ ก็ส่วนของ practice นะครับที่ผมเรียนนะฮะ อันนี้คือ เครื่องนะครับ เหมือนคล้ายๆ CTF เหมือนคล้ายๆ Hack the Box อะไรเงี้ยในการ เขาเรียกคอมเมนต์ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรเงี้ย ผมก็ทำการเล่นนะครับ อันนี้คือเล่นมาหมดเลยนะ เครื่องหมายติ๊กถูกตรงหน้าคือ เล่นทุกเครื่องเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือผมเล่นมาหมดเลยนะ แต่ผมไม่ได้เรียนไอตัว ไอพวกนี้เฉย Start your learning here ไม่ได้เรียนเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็รูปแบบการสอบเนาะ ก็2วัน 2วันคะแนนที่ต้องทำให้ได้ก็คือ 750 นะครับ เต็มพัน แล้วก็มีตรวจข้อสอบด้วย AI นะฮะ แล้วก็มีการ verify นะ verify passport แล้วหรือ ID ก็คือบัตรประชาชนเรานี่แหละ เราก็ต้องถ่ายรูปไปให้เขาดูนะครับ ถ่ายรูปคู่กับบัตรอะไรเงี้ย แล้วก็ถ่ายหน้าถ่ายหลังนะครับ ถ้าสอบไม่ผ่านนะครับ retest ฟรีหนึ่งรอบนะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็คือจะเสียครั้งละ100ยูโร มันเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ลองคำนวณเอา โอเค หมวดหมู่มันจะมีทั้งหมด สามนะครับสามหมวดหมู่ก็คือหนึ่งคือ web application pentest นะครับ สองคือ NetSec Pentest สามคือ AD อันนี้ก็เป็น Network ก็ได้ครับ เรียก Network ก็ได้ มันก็ ถ้าถามอะไรปวดหัวสุด ผมจะแนะนำว่า web application pentest ครับ ปวดหัวชี้หายเลย <laughs> ก็ เป็นประมาณว่าคือสมมุติเปิดมานะครับ เปิดมาเนาะ เราก็จะเจอกับตัวเว็บนะครับ เว็บของหน้า welcome นะครับผมหน้า welcome เนาะมันก็เขียนว่า start check in อะไรอย่างนี้ อันนี้คือผมแคปมานะแล้วขั้นต่อไปคือขั้นตอนการ verify เนาะแล้วก็ใส่ชื่อให้ถูกด้วยครับ จังหวะนี้อ่ะใส่ไปปุ๊บ จากนั้นก็ verify ก็จะบอกว่า start อะไรอย่างนี้ก็ start exam มันก็จะมีหมวดนะครับ อย่างที่เห็นในรูปเนาะก็คือ web application pen test อะไรเงี้ย อันนี้คืออันดับแรกนะครับ อ่ะพอกดมาเนี่ย เราจะเจอรูปfirewall เนาะ แล้วก็จะเจอชื่อเครื่องชื่ออะไรเงี้ย คือหมวดเนี่ยเขาให้เราโฟกัสคือครั้งแรกนะ ให้โฟกัสแอปพลิเคชัน นะ web application pentest เลย โฟกัสแค่ตรงนี้ตรงเดียวเลย คือผมอ่ะไม่รู้ ผมไม่รู้เลย ผมพูดตรงๆว่าผมไม่รู้เลย ผมดู แล้วเขาเขียนไว้ว่า IP ที่ได้มา สมมุติได้วงบาบามา จุดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันจะเป็น IP ของ VPN คือผมอ่ะได้มาปุ๊บผมอ่ะเอา IP ที่ได้มาเล้งอ่ะ สมมุติคือ 192.168.1.1 เอ้ยจุด1.2 อะไรเงี้ย สมมุติได้อย่างนี้มา คือสมมติอันนี้คือจุด1.2 คือเครื่อง target เนาะที่เราได้มา คือผมอะไม่รู้ผมแม่งสแกน0/24เลยก็คือทั้งวงเลย มันก็เจอหลาย ๆ เครื่องนะ เจอหลายๆเครื่องไปเรื่อย ๆ เลย จนงงอะว่า เอ้ย มันเอา out scope หรือเปล่า ทีนี้เราจะเจอกับหมวดนะครับ หมวดแรกก็คือเว็บเนาะ web application pentest ไอเว็บเนี่ย ผมอะไม่รู้ ผมมาเข้าใจผิดว่าต้องได้ shell สำหรับคนที่สอบนะครับ ย้ำว่าไม่ต้องได้ shell นะครับ มันทำยังไงก็ไม่มี shell ออกมา เพราะว่ามันเป็น web application นะครับ ใช้คำนี้เลยนะ ถึงจะเจอช่องโหว่ที่อาจจะทำให้ดูเหมือนว่าอัพแล้วได้ shell ไม่ใช่นะครับ ไม่มี shell หายังไงก็ไม่เจอ ผมลองแล้ว มันจะ มันจะก็งงหน่อยอ่ะแต่ทีนี้ก็คือความงงอีกอย่างคือของเว็บแอปพลิเคชัน Pentest คือ half fact นะครับ บางท่านสงสัย half fact คืออะไร half fact คืองี้ครับ เวลาสมมุติท่านแฮ็กได้ สมมติว่า flag มันจะเป็นอย่างนี้นะ tryhackme ตัวย่อ แล้วก็เนี่ยสมมติเนี่ยอันนี้คือรูปแบบเต็มของ flag นะ สมมุติผมใส่ให้ สิ่งนี้ท่านจะได้ half flag มา มันจะมีสองส่วน มันจะมีส่วนหน้าอย่างนี้ กับส่วนหลัง คือท่านจะได้ก้อนอย่างนี้มาเลย ก้อนนี้หนึ่งก้อนนี้หนึ่งคือมัน ผมงงมากเลย half flag เนี่ยคืออะไร แล้วมันต้องเอามาต่อกันด้วย บางทีท่านได้ตัวหลังก่อนตัวหน้า เขาต้องเอามาต่อกันแล้วก็มา submit ครับ เอ้ย แล้วก็เอามา submit ครับผม อะไรอย่างนี้ ผมนี่โคตรปวดหัวเลย แล้วตอนแรกอะคือผมทำเว็บแอปพลิเคชันผมงงมากเลย ผมว่ามันเป็นอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย คือหมวดนี้จะมีทั้งหมด คือเขาจะมีช่องโหว่ให้เราทั้งหมด 4 ช่องโหว่นะครับสำหรับหมวดเว็บแอปพลิเคชัน pentest นะ ผมอะหาแทบตาย ผมอะไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรผิดหรือเปล่า ผมมาได้3ได้3อันนึงไม่ได้โซไม่ได้ใส่นะครับ มันจะเป็นช่องให้กรอกแบบภาพเนี่ยครับ เนี่ย อันนี้คือของเว็บเลยนะ มันจะกรอกงี้เลย กดแล้วก็เลือกเลยแบบว่าอ้าวช่องโหว่นี้หมวดอะไร ความเสี่ยงเป็นไง CVSS flag คืออะไร description คืออะไร แล้วก็ recommendation ด้วยนะ มันต้องอธิบายด้วยว่าช่องโหว่นี้แก้ไขยังไง ก็ตอนแรกไม่รู้ หมายถึงว่าทำไปคือเราไม่ชินอ่ะ เราไม่เคยเจอข้อสอบแบบเนี้ย เราไม่ได้ shell ท่านเห็นตรงนี้ไหม submit report คือผมมาคิดว่า เอ้า มันกดไปมันจะหยุดหรือเปล่าวะ ก็เลยไม่ได้กดนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมคิดว่าส่งไปปุ๊บมันหยุดหรือเปล่า ก็คือตัวเองบื้อครับมองตรงๆก็ไม่กล้ากด <laughs> แล้วหลังจากนั้นอ่ะตอนแรกที่เคยเกริ่นว่าผมอะสแกน IP ในวงเนาะ คือจริงๆเขาให้มาแค่ IP เดียว แต่มันอยู่ใน range อะผมไปสแกนเจอหลายๆ IP เลยนั้น ผมไล่แฮ็กไปหมดเลยก่อน สรุปเพิ่งมารู้ว่าไอ้ตอนกดตรงเนี้ย submit report อะ มันจะโชว์ว่าเราอะ submit ไอ้ตรงนี้แล้ว แค่เว็บแอปพลิเคชัน ส่วนไอ้ตัวเนี่ย คือมันเป็นส่วนต่อของ Network Pentest คือผมมาล่อไปแล้ว ล่อไปก่อนแล้วล่อไปก่อนเจอหมดนี้แล้วอะไรเงี้ยโอเค คือผมก็เท้าความง่ายๆคือถ้าแนะนำก็คือ Web Application Pentest คือไม่มี shell นะครับ ไม่ต้องหาไม่สามารถทำ Remote Code Execution ได้ โอเค ต่อมาเป็นส่วนของ Network Pentest นะครับ หรือว่า NetSec นะครับ มันก็จะเป็นรูปอีกอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมี ข้อมูลให้อะไรเงี้ยว่าเป็นยังไง ก็จะมีscope บอกเลย อันนี้คือบอกเลย แต่ประเด็นว่าผมมาแฮกเว็บพวกนั้นมาแล้ว อะไรเงี้ย เรียบร้อย ทีนี้ก็คือมันถามว่ายากไหม ไม่ยากนะครับสำหรับผมนะ ก็เหมือน Hack the Box โหมด easy ด้วยซ้ำในความคิดผมเลยนะ อะไรเงี้ย ก็แต่ แนะนำอย่าประมาทครับ ก็คือเตรียมตัวไปก็ดีอะไรเงี้ย ก็หลังจากลองเล่นดูมันจะมีโหมดนี้โหมดที่แล้วเนาะโหมดที่แล้วคือ Web Application Pen Test จะมีทั้งหมด4คำตอบก็คือ 4 vulnerability 4 ช่องโหว่ต่อมาโหมด Network นะครับจะมีทั้งหมด 4 นะครับ 4 นี่ก็คือ 4คำตอบก็คือ flag user นะครับแล้วก็ flag root นะครับก็คือมันจะมีทั้งหมด 2 เครื่องเนาะเราต้องได้ทั้งมันจะมี Windows กับLinux เราต้องเป็น user แล้วก็เป็น admin เครื่อง Windows นะครับก็คือ 2คำตอบแล้วก็เป็นuser แล้วก็เป็น root เครื่อง Linux อีก 2คำตอบนะครับมันจะเป็นให้โซ คือโหมดที่แล้วผมไม่โซไป3เนาะโหมดเว็บแอปพลิเคชันผมพลาดข้อหนึ่งนะครับผมหาไม่เจอผมเลยข้ามเลยผมเลยยอมแล้วสุดท้าย มาที่นี่นะครับมาที่ตัว network นะครับก็คือโซทั้งหมด4ข้อนะครับ4ข้อเต็มเลยต่อมานะครับจะเป็นโหมด AD เนาะ AD เนี่ยจะมีความ พิเศษตรงนึงคือมี firewall คั่น firewall ตรงเนี้ย ในรูปที่ท่านเห็นนะครับ เรา ping เครื่อง AD เจอนะ AD จะมี2เครื่อง AD ไม่จำเป็นไม่ AD มี1 flag ครับแต่ละเครื่องก็จะเป็นโหมด Active Directory จะมี2 flag ยึดให้ได้แล้วก็ได้แอดมินแล้วจะได้ flag เลยครับ มันจะมีความแปลกเพราะมันมี firewall คั่น มันถามว่า ping เจอไหม ping เจอนะจากเครื่องที่ไม่ได้อยู่ข้างในมัน ping ไปเจอนะสำหรับผมนะ ping เจอแต่ทำอะไรไม่ได้มันต้องมีท่าอะไรบางอย่างหนึ่งที่ใช้อะ ที่ทำการสามารถ ทำให้เราสามารถ access ได้เอาตรงเพราะถ้าไม่ทำท่าเนี้ยเราก็ไม่สามารถไป access ได้คือเราจะถ้าเรา nmap เจอเราจะเจอแค่พอร์ต53อ่ะตัว AD ตัวสุดท้ายอ่ะ <laughs> ผมใบประมาณนี้แล้วกันก็แนะนำให้เรียนโมดูลตามที่เขาแนะนำเลยนะครับเพราะว่ามันน่าจะมีสอนอยู่คิดว่าก็หลังจากตบ AD ได้2เครื่องเราก็จะมาโซนะครับโซก็คือโซนี่หมวดนี้คือผมโซได้ทั้งหมด2ข้อก็ เต็มเลยแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับเราก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยเนาะส่วนการเขียน report เนี่ยแนะนำตอนทำเนาะคือแต่ละหน้าของเว็บเนี่ยไอ้ตรง summary เนี่ยเราต้องสรุปสิ่งที่เราเจอสมมติว่าหมวดของเว็บแอปพลิเคชันเนาะเราเจอสี่ช่องโหว่เราต้องสรุปว่าตามหัวข้อเลยครับว่าเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยเราทำยังไงมี overview มี scope มี impact แล้วก็มี conclusion นะครับก็เนี่ยมันต้องมี4หัวข้อนี้นะใน summary แล้วก็ท่านก็ลองจับวางดูอะไรเงี้ยคือไอ้ตรงหน้า submit report อะต้องมีทั้งหมดไอ้เนี่ย summary 3 รอบเลยอธิบายเว็บอธิบาย network อธิบาย AD นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม แนะนำว่าลองดูดีๆ คือแนะนำโมดูล writing report writing pen test report นะครับ แนะนำตัวนี้เลยว่าลองดูก่อนว่ารูปแบบจะเป็นยังไงครับ เพราะว่ามีข้อหนึ่งนะครับ ถ้าโดนเหมือนว่าถ้าใส่เคยไปอ่านรีวิวมาว่า ถ้าใส่หมวดผิด มันจะเป็นให้เลือกเหมือนเราทำ pen test ให้ลูกค้าเลยครับว่าสมมุติเราเจอช่องโหว่insecure บาบาก็ได้ครับ ทีเนี้ยเราไปเลือกหมวดผิดตอนใส่หักคะแนนนะครับเขาตรวจด้วย AI เขาไม่อะลุ่มอล่วยให้เรา เหมือนว่ามันจะมีคะแนนช่วงนั้นสกอร์อาจจะเป็น0อะไรเงี้ยคือหลังจากสอบผ่านอะถ้าดูในรูปเนาะมันจะมี dropdown กดอยู่อะผมไม่ได้กดให้ท่านดูหรอก ผมแคปแค่แคปตอนผ่านมาไอ้ dropdown ตรงเนี้ย มันจะบอกรายละเอียดเลยว่าแต่ละอย่างที่คุณเขียนมาคะแนนเท่าไหร่ บอกละเอียดเลยครับ อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับผมในการรีวิวนะฮะ การสอบของPT1 ของ tryhackme เนาะก็ถ้ามีคำถามหรือว่า อะไรก็ มาคอมเมนต์ก็ได้ครับ ผม ลืมเล่าอะไรไปผมก็จะมาพิมพ์ตอบเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ